โอเคแล้วมาครับรถธรรมดาได้ที่สองศูนย์หนึ่งจากกรุงเทพหัวลำโพงไปทางพิษณุโลกครับอ่า ก็วันนี้บริษัทอาจจะเดินทางเยอะนิดนึงนะครับสำหรับสถานีบางมูลนาก นะครับอ่า เมื่อคืนก็เปิดดูเปิดดูเปิดดูโทรศัพท์ทีว่าหกสี่หนึ่งไปแล้ว นะครับมาไปแล้วไปตั้งแต่ช่วงตีห้าแต่ผมลืมถ่าย ถ้าข้างหน้าหกสี่หนึ่งมาผมไม่พลาดทุกคนผม ผมไม่พลาดแน่นอนถ้าพลาดผมผมต้องขออภัยนะ <laughs> บางทีไม่ได้อาหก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 ห้าถ้าช้าผมอาอาจจะไม่ถ่าย นะครับอ่าถ้าเกิดหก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 ห้ารถช้าใช่ไหมสมมตินะหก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 ห้าช้าก็ไม่ถ่ายก็ ถ่ายแทนคือหกสามแปดเท่านั้น นะไปด่วนดำไม่ก็ถ่าย ถ่ายหกสองเก้าแล้วก็หกสี่หนึ่ง ถ้าข้างหน้าไม่พลาดนะ อ่ะต่อเหมือนเดิมสี่หนึ่งสามสาม
สถานี
อ๋อเหรอ อ๋อ
ช้าอะไร
ช้ายี่สิบสี่นาที
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยว โยนเลยเหรอ เอาโยนเลย ไม่แตกนะ
ต้อมนะครับสี่หนึ่งหนึ่งสาม ฮะ กินแล้ว <laughs> เออไป มองรถโดยสารด้วยมองซ้ายขวาดูด้วยมองด้วยผู้โดยสารเขาจะขึ้นรถไฟมองด้วย เออผู้โดยสารเขาจะขึ้นรถไฟ
ว่ายังไงอ่ะ
ฮะ
ว่ายังไง
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อเหรอ อ๋อ อืม ปลอดภัยนะพี่อ้อ โอเค รถไปสนาม โอเค รถธรรมดาได้ที่ สองศูนย์หนึ่ง ครับ อืม อย่างทางหน้า เดี๋ยวผมจะถ่าย หกสี่หนึ่ง นะ หรือเปล่าครั้งหน้า แต่ครั้งหน้านี่ไม่พลาดแน่ เพราะว่า หกสี่หนึ่ง เพิ่งจะออกจากซีอาร์มาแล้วนะครับ อ่า โอเค